เอโดะก็คือโตเกียวปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ห่างจากนิโกะเนี่ยเกือบ 200 กิโลอ่ะคำถามคือว่าคนโบราณเนี่ยทำไมถึงดั้นด้นเนี่ยมาสร้างสุสานที่นี่ ก็หมายความว่ามันจะต้องเป็นสถานที่ที่ฮวงซุยดี มีภูเขามีน้ำสองก็คือว่าถ้าเราไปในช่วงที่อากาศดีๆ
ครับ ครับ
แบบนี้เนี่ยนะมันเหมาะสำหรับที่เราจะเที่ยวแบบ slow life ก็คือค่อยๆเดินเที่ยวในบรรดาศาลเจ้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นมรดกโลกที่สำคัญ มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม แล้วก็จุดในเมืองเขาเนี่ย
ครับ
มันจะมีร้านค้าร้านเล็กร้านน้อย
ครับ
ผู้คนก็จะไปต่อแถว กินนู่นกินนี่มีขนมท้องถิ่น
ครับเป็นทริปที่เราคุ้มค่ามากบินไปทั้งทีเราอยู่ญี่ปุ่นถึง
นะครับ
6 คืน ทริปนี้เนี่ยเก็บรายละเอียดให้ครบทั้งภูมิภาคโทโฮกุใช้ชีวิตแบบไม่เร่งรีบให้คุณผู้ชมได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติสวยๆของใบไม้เปลี่ยนสีในภูมิภาคโทโฮกุให้สมกับที่ผมบอกว่ามันเป็นภูมิภาคที่ ใบไม้เปลี่ยนสีสวยที่สุดในญี่ปุ่นละ